นี่ค่ะพบกันใหม่อีกแล้วกับรายการปิยาพร เทพราชาสลามแอนตี้และสกุชชี่ขนมกระดาษ วันนี้นะเราก็จะมารีวิวสลามสูตรหมากฝรั่งของเราวันนี้นะสลามสามารถเล่นกับพัดลมได้สลามสามารถทำความสะอาดแป้นพิมพ์ได้วันนี้ใหม่ก็จะมาทดลองสลามทำความสะอาด แป้นพิมพ์ถ้ามันติดก็อยากจะบ้าตายแล้วแหละ ค่ะแล้วก็มาดูเนื้อกันเลยนี่เนื้อ เนื้อดีมากๆเลยอ่ะ มันติดมือแล้วแต่นี้เป็นสุดเริ่มของเราอีกแล้ว คือแบบ สูตรสุดหนึ่งอาจจะไม่ซ้ำกันเลย หาที่กล้องตั้งกล้องกันนะ หาเจอที่ตั้งกล้องอีกแล้วเนาะ ค่ะ มาดูกันเลย ตั้งพิมพ์นี่เรารกมากเลยอะ อู้เรียบร้อย นี่สะอาด เนี่ยไม่ติดอะ ไม่ติด อ่าอย่างนี้อู้ สะอาดมากเลยอะ โหสะอาดเลยอะ อ่าเอาไหม อุ้ยสะอาดเอี่ยมเลยตรงนี้อีก สะ สะอาดแต่สลามเราจะสกปรกสิ เราก็ใช้วิธีอย่างนี้นะ โอ้สกปรกมาก ค่ะแล้วก็จะกิ้งแบบนี้เลยก็สามารถทำความสะอาดได้เหมือนกัน นี่สลามแล้วสกปรกเลย อะไรใครต้องรับผิดชอบ เรา คือสูตรนี้แบบดีมากเนื้อแบบ ใช้ได้นะคะใช้ได้มากๆเลย ถ้าอยากให้สอนบอกได้นะคะเอ เราได้สั่งเคส เนาะจากพี่คนนึงจากใน ไอ จี นะคะ สั่งเขาราคาหนึ่งร้อยบาท เขาลดให้แบบพิเศษนะ พี่คนนี้เขาเป็นเพื่อนของพี่ เรา นะ อืม ได้สั่งเคสโทรศัพท์ ไอโฟน สี่นะ โอ้ยืดมากเลย ส่วนหมากฝรั่งนะ จะสอนดีไหมเนี่ยน้ำยาทำสลามก็ไม่พอเนาะ ต้องรอเนาะ รอไปซื้อน้ำยาทำสลามก่อน น้ำยาทำสลามจะใช้เป็นสลามเก่าก็น่าจะทำได้ แต่เนื้ออาจจะไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เราใช้บอแรกทำบอกเลย เราเล่นไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ไม่มีสารอันตราย มาทำความสะอาดแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ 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 ชอบมากกว่าเนื้อแบบ โอ้ย ไม่อยากจะพูด ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สามทุ่มครึ่งแล้ว เอาไม่